พี่น้องครับ พาพี่น้องมาไต่แมงกอกครับ น้องพี่น้อง ไต่แมงกอกครับวันนี้ครับผม ครับ แมงกอกครับผม เป็นคู่พี่น้อง เห็นไหมครับ
เฝ้าจำแม่
<laughs> มาไต่แมงกอกพี่น้องวันนี้เก็บครับผม ขออนุญาตเก็บครับผม คลิปนี้พาพี่พ่อน้องมาไต่แมงกอกพี่น้องเด้อ พี่น้อง คนหลายหลายพี่น้องครับผม เสียงไฟคนครับผม <laughs> ป่านเอาบุญพี่น้องเอ้ย <laughs> นะหมานมาหมานพี่น้อง จะได้ตูปะ น้อยหลายเท่าไหร่รุ่นน้ำกันครับผม ครับ บอกพี่น้องสามครับบัดนี้ สามครับผม สามสามสาม แมงกอกครับผม แม่ไข่พี่น้องครับผม ไข่เต็มท้องครับ
ไปเป็นฟองเลยเหรอ
ตัวอยากเจ็บครับผม นะครับ เจ็บครับผม กวก ไปดูน้ำกันนี้พี่น้อง ตัวนึงพี่น้อง ครับผม ไปครับเบิ้งนะ นี่ครับ ครับพี่น้องครับผมกำลังออกครับผม เบิ้งคนหาแมงกอกครับพี่น้อง โอ้ยมึงครับ <laughs> เห็นบ่ครับไฟครับ <laughs> ลุ้นกันต่อไปพี่น้องครับผม ว่าเขาจะได้หน่อยหลายเท่าไหร่ครับผม ไปลุยต่อครับผม คือบ่ได้มาบ่ แล้วเขาเจะว่ามันขึ้นออกหลายครับเขาเจะว่ามันได้หลาย คนก็ลังลังมากครับผม ลังออกมาแน่ก็หลายแล้วครับ ลุยต่อครับพี่น้อง คนหลายครับครับวันนี้ คนหลายครับ ได้เนี่ยนะครับพี่น้องครับได้ทุกคนละคนละประมาณนี้นะครับผมมันทันดึกครับพี่น้อง เวลาก็ประมาณสามทุ่มแล้วพี่น้องเนาะ ลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับผม พี่น้อง ทางเลยครับผม แม่ไข่พี่น้องครับผม แม่ไข่แม่ไข่ เจ็บครับผม ไข่เต็มท้องครับ แม่งกอกออกบ่ไข่หลายครับพี่น้องครับผม เทสิพ่อเทละตัวครับ มัน มันยังไม่ทันดึกครับพี่น้องครับผม บางคนผู้ละคนก็เจ้าก็รอดึกเนาะครับเนาะ เที่ยงคืนตีหนึ่งครับผมสอดแจ้งครับผู้ละคนก็เจ้าหาจนสอดแจ้งนะพี่น้องเด้อ นี่มันต้องหัวค่ำนะครับผมเวลาตัวนี้ก็สามทุ่มครึ่ง ครับผม แห้งดึกแห้งออกดีครับผมแมงกอกครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง แต่ว่าผมว่ามื้อนี้คนหลายกว่าแมงกอกแล้วครับมื้อนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งไฟครับ <laughs> เห็นบ่ครับพี่น้อง <laughs> ปานเอาบุญครับมื้อนี้ <laughs> ปานเอาบุญพี่น้อง <laughs> คนหลายกว่าแมงกอก เอาลุ้นกันต่อไปพี่น้องครับผม ขอตัวหรือไม่ครับผม บางเที่ยก็ออกมาเป็นคู่ครับผม บางเที่ยก็เห็นออกมาตัวเดียวครับพี่น้อง เพิ่นออกมาแล้วมันก็หาคู่ครับบัดนี้คือกันกับกบครับพี่น้องครับผม หาคู่ผสมพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ผสมพันธุ์แล้วก็ไข่ออกไข่ออกแล้วมันก็ตายพี่น้องครับผม ปีหน้าก็ได้จับไหมครับผม ลุ้นกันยาวๆครับผมพี่น้อง ผมว่ามันคนหลายกว่าแมงกอกครับมื้อนี้ <laughs> นี่ครับตัวนึงครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง ครับ นี่เห็นไหมครับไต่มาเนี่ยพี่น้องเห็นไหม ครับ ไต่ไว้ครับ พี่น้อง แมงกอกผูครับผมตัวนี้ เก็บครับผม ไต่ออกมาเรื่อยๆครับผม แห้งดึกเท่าไรแห้งหลายเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งหม้องมันออกหลายหลายลองเบิ่งเด้อ
ครับผม พี่น้อง นี่ครับ มานี่สามเลยครับผมนี่ สามตัวครับพี่น้องครับ สองตัวหนึ่ง ครับผม เก็บครับ ตัวน้อยพี่น้องครับตัวผู้ตัวน้อยครับ ตัวผู้ตัวน้อยพี่น้อง ตัวใหญ่นะพี่น้องเนาะตัวผู้ครับผม ไว้แล้วครับผม เอาพี่น้อง โอ้มีตัวเมียครับผม ไข่ติ่มทองครับผม ตัวเมีย หาลังตัวออกมากับว่าไตวะบ่วิ่งนะพี่น้องครับผมอยู่นิ่งๆครับ คนออกก็ไม่ครับผมถือน้ำหมอก ตุนต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ตัวผู้ครับผม ตัวผู้ตัวผู้เห็นไหมพี่น้อง ตัวผู้ครับผม ตัวผู้ใหญ่ ก็ตัวผู้ ตัวเมียครับผม ยายอยากมานำครับผม <laughs> มัน <laughs> พระเจ้าซาพระเจ้าลือว่าแม่กอกออกหลายเมื่อคืนครับผมมันอยากมานำ <laughs> เลยพามาครับผม
ผู้เฒ่าค่อยไปผู้เฒ่าค่อยไปตั่ว
สายตาก็ดีแล้วครับผู้เฒ่าก็ได้ เห็นแน่ไม่เห็นแน่ครับผม เจออีกแล้วครับผมเจอแล้วครับผมโอ้โหตัวนี้ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่นะพี่น้องนะครับผม ตัวนี้ใหญ่มากเลย โอ้โห ใหญ่ตัวนี้ ตัวผู้ครับผม ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ไปแล้ว ลุยต่อ หาพอได้อยากได้กินครับผม หาพอได้อยากได้กิน กินพอหายอยากอยู่ดอกพี่น้องครับผม เขาเจ้าคือ ซาคือลือกันแท้ แพงแพงพะนะพี่น้องครับผม กิโลละพันสองร้อยบาทครับผม แพงคักแพงแหน่แต่แมงกอกนี่ <laughs> ยำฮอดปีกฮอดขาเลยพี่น้องมัน <laughs> แพงหลายแพงแห้ง <laughs> เนาะ ไหวแล้วแต้มหนึ่งครับผมหนึ่งแต้ม เออพี่น้อง โอ้ตัวนี้แม่ไข่ครับผม ไข่อีกแล้วครับผม ไข่เต็มท้องเลย เก็บครับพี่น้องครับ เก็บอือหือ แม่ไข่ครับผม ไป รุ่นไปเรื่อยพี่น้อง รุ่นไปเรื่อยๆครับผม อยากห่างนะครับพี่น้อง อยากห่างอยู่ครับผม มีอยู่ห่างๆออกห่างๆครับผม บ่ได้ออก วึบนะครับ ค่อยออกมาทีละตัวสองตัวไปก็มาของเก่านะครับพี่น้องครับผม มีคนหลายครับผม เจ้าลือเขาเจ้าซาว่าแมงกอกออกนะครับเนาะ หาอยู่หากินครับผม หมันไปหมันมันครับผมไม่ได้ว่ากันนะพี่น้องเนาะ
แต่เอา
เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย
สู้กัน
เจ็บครับผมเจ็บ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  โอ้ยเป็นเปลี่ยนเลยครับเนี่ยตัวเป็นไง
ว่าก็แก่
ครับพี่น้องครับ
นั้น
มาหมาไม้ไม้ไม้ครับผม ไม้ไม้ไม้แรกนั่นเป็นเป็นเสียงห้างครับผม
เออออกจาก
มาไม้ไม้กับคนกับหลายคือเขาเราพี่น้องมึงไฟแสงไฟครับผม <laughs>
หลายแม่ก็ต้องเสีย ออกจาก
ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผม ว่าเราจะได้ตูเพิ่มหรือไม่ครับผม ว่าวันนี้สิออก หน่อยออกหลายส่ำไหนเนาะแม่กอก แต่เมื่อคืนก็จะว่าออกดีครับออกหลายครับพี่น้องเมื่อคืนครับผม แต่เมื่อคืนก็บ่ได้มาไต่นำเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ คืนบ่ได้ออกมาครับผมทั้งฝนมันตกดินแน่นะครับเมื่อคืนครับผม ฝนตกดินเบิดคืนครับเมื่อคืนครับ ขึ้นฝนตกดิน เวทคืน ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผม นี่ครับตัวนึงครับผม
โอ้ยไปเป็นยิ้ม
ตัวนี้แม่ไข่ได้พี่น้องเด้อ ครับน้อง แม่ไข่ครับผม ไข่เต็มท้องครับผม ไข่เต็มท้องเอ้ยตัวนี้ อยากเก็บครับผม <laughs> เห็นก้นขวดว่ามันไม่กวกไปหรอกเอ้ย <laughs> มันจะสีคือกันเนาะ <laughs> รุ่นต่อไปครับผม ข่อยแล้วครับผมเพีย มันหลีพี่ครับผม <laughs> เสื่องกันพี่น้องเอ้ยกูครับผม สองตัวพี่น้อง ถ้ามาสังเกตดีๆก็คือจะไม่เห็นนะครับพี่น้องเอ้ย ครับสองตัวแล้วครับผม อยากเก็บครับพี่น้อง ตัวผู้ อันนี้ตัวเมียครับผม ไข่เต็มท้องครับ ไข่เต็มท้องเลยครับผม ไปเรื่อยๆพี่น้องครับผม ออกมาเพิ่นน่ะบ่ไต่เลยพี่น้องเอ้ย ซุ่มอยู่ในอุ้มหญ้านะครับผม ไม่อยากหายากจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศไต้แมงกอกพี่น้องเอ้ย คน คนหลายครับมื้อนี้ครับ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับผม ครับ ครับ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มกำลังสิบินนี่พี่น้องครับผม <laughs> ตัวผู้ครับ อยากห่างเนี่ยนะพี่น้องครับผม บ่หลายครับ ครับพี่น้อง ไฟตัวนึงครับผมตัวน้อยๆ ตัวเมียพี่น้องครับ แม่ไข่ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วพี่น้องครับผม เวลาปานนี้ก็สี่ทุ่มแล้วพี่น้องสี่ทุ่มกว่า อ่ะ
ว่าจ้า
ถือว่า สำเร็จพี่น้องคลิปนี้ครับผม ไปแมงกอกนะพี่น้องเนาะ
อืม
นะครับ สรุปผลงานคืนนี้ครับผม ได้ขวนึงอยู่แล้วครับพี่น้อง อ๋อได้ขวนึงครับผม ครับ เดี๋ยวบ่หลายนะพี่น้องเนาะ พระเจ้าก็ได้ประมาณนี้แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ พบพ้อกันวิดีโอหน้าครับพี่น้องว่าสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ผู้บ้านยังบ่ได้ตัว